โคลนดินดำ โคลนดูด แม่เสือดาวลูกสอง หมาในแดง ที่ต้นน้ำคลองสวนหมากกำแพงเพชร หมอกยามเช้าเคลื่อนตัวช้าช้าเหมือนผ้าคลุมป่า วันนี้ป่ามีเงาสามเงาที่เดินช้าช้าผ่านหมอก เสือดาวแม่และลูกสองตัวอายุหนึ่งปี หนึ่งดำหนึ่งลายจุด โป่งดินดำเหนือ น้ำตกเต่าดำ เป็นแหล่งเกลือแร่และความลับของป่า สัตว์หลากชนิดลงมาที่นี่แต่แม่เสือดาวรู้เรื่องนี้ดี เธอรู้ทางเดินของทุกชีวิตในป่า และวันนี้เธอจะสอนลูกให้เข้าใจทั้งโคลนและเงา เหยื่อปรากฏและจังหวะการรอ เก้งวัยรุ่นฝูงเล็กๆลงมาเลียดิน ที่โป่งดินดำเพื่อกินเกลือและแร่ธาตุ ลูกลายจุดหมอกเตรียมจะพุ่ง แต่แม่สอนให้รอ การล่าไม่ได้เพียงพุ่งมันคือการอ่านพื้นดิน เธอพูดผ่านสายตา โป่งนี้มีความลื่นและแรงดูด การรีบร้อนอาจทำให้ตกเป็นเหยื่อของโคลนเอง หมานายแดง ปรากฏ เสียงหมานายแดงจากระยะไกลลอยมาเป็นสัญญาณอันตราย ฝูงอาจมาหาอาหารเป็นกลุ่ม แม่ตัดสินใจเปลี่ยนบทบาท จากผู้ล่าเป็นผู้นำทางหลบภัย เธอพาลูกเลี้ยวเข้าหาโคลนโป่งดินดำที่รู้จักเป็นอย่างดี นักธรรมชาติสังเกตว่าสัตว์นักล่าที่เชี่ยวชาญพื้นที่ มักใช้สภาพแวดล้อมเพื่อปกป้องลูก ไม่ได้แค่ล่า หมานายแดงสามตัววิ่งเข้ามา ไม่นานพวกมันติดโคลนขอบโป่งดินดูดเท้าพวกมันช้าๆ แม่เสือไม่ฉวยโอกาสเธอแค่เฝ้าดู ให้ลูกเห็นว่าบางครั้งป่าสอนบทเรียนให้ผู้ที่ไม่ระวัง รุ่งเช้าป่ากลับคืนสู่ความเงียบโคลนยังคงนิ่งเสมือนหนังสือที่เก็บเรื่องราวไว้ ลูกทั้งสองเรียนแล้ว การอยู่ในป่าคือการรู้จักดินรู้จักเงา และรู้จักการรอ ดินดำแห่งคลองสวนหมาก ไม่ได้เป็นแค่โป่งให้ชีวิต แต่เป็นห้องเรียนของผืนป่า
ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมคลิป กดติดตาม กดถูกใจ ขอบคุณมากๆครับ